สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mei Zhen Love Chinese ค่ะ 你好，我是 Mei Zhen，今天我们学习汉语是旅馆。烟灰缸，烟灰缸ที่เขี่ยบุหรี่ 舞厅，舞厅ห้องจัดเลี้ยง 服务生，服务生พนักงานยกกระเป๋า 方案，方案บิล ใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ 订，订จอง 地毯，地毯พรม 报到，报到ลงทะเบียน 入住，入住ลงชื่อเข้าพัก 自助餐，自助餐บริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ 巴士服务，巴士服务บริการรถรับส่ง 双层床，双层床เตียงสองชั้น 坐垫，坐垫เบาะรองนั่ง 免费，免费ฟรี 门房，门房พนักงานต้อนรับผู้เข้าพัก 灭火器，灭火器อุปกรณ์ดับเพลิง 管家，管家แม่บ้าน 洗衣服务，洗衣服务บริการซักอบรีด 休息室，休息室ห้องสังสรรค์ที่รับรอง 行李，行李กระเป๋าเดินทาง 停车场，停车场ที่จอดรถ 房间，房间ห้อง 房号，房号เลขที่ห้อง 预约，预约การจอง 楼梯，楼梯บันได 马桶，马桶ชักโครก 游泳池，游泳池สระว่ายน้ำ 成对床，成对床เตียงแฝด 门孔，门孔ตาแมวที่ประตู。
吸尘吸尘ดูดฝุ่น 洗衣机洗衣机เครื่องซักผ้า 酒店大堂酒店大堂ห้องโถงโรงแรม 单间单间ห้องเตียงเดี่ยว 双床房双床房ห้องเตียงคู่ 游戏室游戏室ห้องพักผ่อนรวม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Mei Zhen ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย